Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
ศิริราชสร้างสรรค์
Siriraj สร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทัย บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย ไร้โรคไร้ภัยสุขกายสรา
พวกเราเหล่าล้วนภูมิใจ อยู่แห่งไหน ไกลไกลยังผูกพัน
รักเกียรติเชิดชู สถาบัน
สถาบันยึดมั่น ปฏิญาณสัญญา Siriraj เกริกไกร
Siriraj เกริกไกร
ศิริใจมุ่งไกลสุดฟ้า บริการด้วยคุณภาพพัฒนา ล้ำเลิศวิชาศรัทธาทั่วไทย
สารตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย นี่คือส่วนหนึ่งของเพลง Siriraj อันมีความหมายยิ่ง ต่อแพทย์ Siriraj ทุกคนในปีนี้ พวกเราชาว Siriraj ได้กลับหวนสู่บ้านเก่าของเราก็คือ Siriraj เป็นพิเศษเนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีโรงเรียนแพทย์ Siriraj ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ขณะนี้ผมอยู่ที่ห้อง Mahidol อดุลเดชบนชั้นที่สี่ของหอสมุดศิริราชครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ หอสมุดศิริราชได้รีโนเวทจนทันสมัย สู่สากล ผมมีความภาคภูมิใจ ที่เป็นศิษย์เก่าศิริราช เช่นเดียวกับศิษย์เก่าทุกๆท่านครับ วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่านของศิษย์เก่าศิริราช ได้มีโอกาสมาพูดเปิดอก พูดถึงความรู้สึกต่างๆ ความประทับใจ และความภูมิใจต่อสถาบัน Siriraj ในโอกาสที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีโรงเรียนแพทย์ ศิษย์เก่าศิริราชได้คืนสู่เหย้ากันมากมายเป็นพิเศษ ในปีนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อศิษย์เก่าศิริราชรุ่นน้องๆ เนื่องจาก ศิษย์เก่าศิริราชตั้งแต่รุ่น สี่สิบ กว่า อายุปัจจุบันนี้ก็กว่า เก้าสิบ ปี ได้มีโอกาสได้พูดแสดงความห่วงใยต่อน้องๆศิริราชทุกคนครับ
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา
คืนสู่เหย้าพวกเราวันนี้เกษมเปรมปรีไม่มีใดเท่า รวมคืนชีวิตบ้านเก่า อดีตความหลังของเราเคยสำราญสร้างเศร้าร่วมกัน ในอดีตต่างเคยศึกษา สุขสมอุราตั้งความหวังมัน เฝ้าเพียรขยันทุกวันตราบจนสมหมายใจกัน
เอ่อตัวอาจารย์เองนี่เข้ามาเรียนแพทย์ตั้งแต่ ปีสองสี่เก้าแปด แล้วก็สำเร็จปีสองห้าศูนย์สองเป็นรุ่นหกสิบสี่ ก็ห้าสิบกว่าปีมาแล้วนะที่ระยะยาวนานที่อยู่ในภาควิชาคือหลังจากเกษียณก็ยังอยู่ใช่ไหมก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของศิริราชไปใน ทางเจริญเนี่ยมากเลยนะ มีการเปลี่ยนแปลงมากเลย ทั้งในด้านอาคารสถานที่ ด้านการเรียนการสอน แล้วก็ด้าน บุคลากรนะก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะเท่าที่เห็นมา ใน เกี่ยวกับอาคารสถานที่นี่ก็แตกต่างเยอะเลยตอนที่เข้ามานี่ก็ ทั้งจะเป็นสถานที่เรียนที่ คนไข้นะที่อยู่ของคนไข้อะไรนี้ก็จะ เล็กนะตึกสูงกว่าสี่ชั้นนี่หาไม่มีนะแล้วยังมีเป็นเรือนไม้ หอพักก็เป็นเรือนไม้นะฮะ ซึ่งต่อมาเราก็จะเห็นว่ามีวิวัฒนาการมีการก่อสร้างเปลี่ยนแปลงไปทุกปี นะมีของเก่าถูกรื้อไปของใหม่ขึ้นมาแทนที่ทุกปีจน แน่นไปหมดแล้วก็มีตึกสูงๆเกิดขึ้นเยอะนะคะ อย่างตึกใหม่ก็ตึก สรีระเก่าที่รื้อไปก็สูงตั้งสิบหกชั้นนะนั่นก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เห็นชัดเจน ในด้านอาคารสถานที่ แล้วก็ นี่ในในด้านวิชาการนะก็เปลี่ยนแปลงเยอะเลยวิชาการนี้ก็รวมทั้ง การเรียนการสอนการวิจัยใช่ไหม การเรียนการสอนก็ งานหลักของ Siriraj ก็เป็นการสอนนักศึกษาแพทย์นะ การเรียนการสอนก็จะ ก็ มีเป็นภาควิชาต่างๆสาขาต่างๆหลายภาควิชาด้วยกันก็ทำการสอนนักศึกษาแพทย์เป็นหลักนะคะ นอกนั้นก็จะมีการสอนนักศึกษากลุ่มอื่นๆด้วย ซึ่งการเรียนการสอนนี่มันก็จะมีการเจริญก้าวหน้ากว่าสมัยก่อนเยอะแยะจากสมัยอาจารย์เข้ามาเรียนนะก็มีการเปลี่ยนแปลงโดยลำดับจนเดี๋ยวนี้มัน มากมายเหลือเกินนะแล้วก็มี ด้านการเรียนการสอนมีด้านการวิจัยใช่ไหม ก็มีงานวิจัยของพวกสาขาต่างๆ ทำการวิจัย ทั้งในสัตว์ทดลองในคนอันนี้ก็เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการ เรียนรู้โรค การรักษาแล้วก็เป็นประโยชน์ ค้นพบอะไรใหม่ๆขึ้นมานะฮะ อันนั้นก็เป็นในด้าน การเรียนการสอน ด้านวิชาการนะคะ ถัดไปอีกอันที่เห็นชัดเจนก็ด้านบุคลากรบุคลากรนี่ก็มีแพทย์ มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆนะซึ่งก็จะถ้าเทียบกับสมัยก่อน อาจารย์สมัยนี้ก็จะได้รับการ เรียนการสอนที่มากกว่าสมัยก่อนนะมีการส่งคณะก็ส่งไปเรียนต่างประเทศไปฝึกอบรม เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางอะไร บุคลากรนี่ก็มีสอนอยู่ในคณะแพทย์ในสาขาวิชาต่างๆทั้งพรีคลินิกทั้งคลินิกนะฮะ นี่ส่วนบุคลากรทั่วๆไปก็ ก็ อาจจะเป็นนักวิทย์ หรือเป็นอื่นๆแล้วแต่สาขาวิชาต้องการนี่ก็จะ มากมาย เมื่อเทียบกับสมัยที่อาจารย์เข้ามาใหม่ๆจะมากขึ้นโดยลำดับ นั่นก็แสดงถึงความเจริญก้าวหน้า ของคณะอย่างมากมายเลยนะคะ และนอกจากนี้ความเจริญก้าวหน้าก็คณะก็ยังมีพวก สาขาอื่นๆที่มาเกี่ยวข้องที่เกิดขึ้นมาใหม่นะเช่นยกตัวอย่างเช่นพวก เวชนิทัศน์ นะพวก หลังๆนี่ก็อาจจะมีเป็นพวก แพทย์แผนปัจจุบันอะไรเนี่ยนะคะ อายุรเวชโรงเรียนอายุรเวชมีโรงเรียนอะไร เล็กต่างๆที่ประกอบขึ้นมาก็เป็นความเจริญก้าวหน้าทางด้านวิชาการอีกเหมือนกัน นะคะ สรุปแล้วก็คือว่า Siriraj นี่เติบโตขึ้นมากนะคะ นี่ทางพูดถึงทางด้าน ทางโรงเรียนและทางด้านทางคลินิกมันก็มีการเจริญก้าวหน้าขึ้นเยอะ มีการตรวจเฉพาะทางมีเครื่องไม้เครื่องมือ อที่ใหม่ๆที่ก้าวหน้าที่สามารถที่จะให้ช่วยการวินิจฉัย ที่แน่นอน มากมายนะ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ Siriraj เราเจริญขึ้น อย่างมากมายนะ เท่าที่ ช่วงเวลาที่อยู่ใน Siriraj นี่ก็ ก็หลังจากเกษียณแล้วก็จะอยู่จน อายุเจ็ดสิบสี่มั้ง ก็อยู่ต่อมาเรื่อยก็เห็นการเปลี่ยนแปลง มากมายนะ ก็ ก็พอสรุปสรุปก็คงแค่นี้มั้งคะ ความเห็นของอาจารย์เองนะก็เห็นว่าการที่จะเป็นแพทย์เนี่ยนะก็ควรจะ อยากฝากข้ออะไร แนะนำอะไรเล็กๆน้อยๆไว้ คือคิดว่าคำพระราชดำรัสของสมเด็จพระราชบิดาเนี่ย ควรจะพวกน้องๆพวกนักศึกษาแพทย์พวก Resident หรือแพทย์จบใหม่อะไรเนี่ยควรจะยึดถือนะเช่นตัวอย่างเช่น ท่านรับสั่งว่า ไม่ต้องการให้เป็นแพทย์อย่างเดียว แต่ต้องการให้เป็นคนด้วย อันนี้ก็มีความสำคัญ นะหรือว่าอีกอันนึงก็เช่นว่า ให้ถือ ประโยชน์ของ มนุษย์เป็นภารกิจที่หนึ่งและส่วนประโยชน์ของตนเองเป็นภารกิจที่สอง ให้ปฏิบัติ โดยชอบธรรมในอาชีพ อย่างสม่ำเสมอนะอันนั้นก็จะทำให้ มีประโยชน์จะมีทรัพย์มีลาภมีเกียรติยศ ตามมาเองนะนั่นก็เป็น พระราชดำรัสที่ พวกแพทย์ควรจะยึดถือคิดว่าอย่างนั้นนะคะ อันนี้ก็หมายความว่าเมื่อเราจบเป็นแพทย์แล้วเนี่ยเราควรจะ เป็นคนใช่ไหมก็หมายความไม่ใช่มีความรู้รักษาได้อย่างเดียวแต่ต้องประกอบด้วยความเมตตากรุณาเห็นอกเห็นใจคนไข้ นะ เห็นความทุกข์ของเขาคือมีความเป็นคน แล้วก็ เอ่อเมื่อเขามี สิ่งใดที่ เราจะช่วยเหลือเตื้อได้นะก็หมายความว่าประโยชน์ที่จะเกิดกับมนุษย์เนี่ยเราควรจะทำก่อนเป็นภารกิจที่หนึ่ง แล้วก็เรื่องของเราไว้ทีหลังนะคะอันนี้ก็เป็นคิดว่าถ้าแพทย์ทุกคนเนี่ยยึดถืออันนี้ไว้เนี่ยนะ มันก็จะเป็นแพทย์ที่ดีแล้วก็มีคุณธรรม ก็ เป็นที่พึ่งพาของผู้ป่วยอะไรเนี่ยค่ะ และอีกอันที่ชอบก็คือว่าวัฒนธรรมของชาวศิริราชเราเนี่ยนะจะเห็นว่าเคารพ seniority ใช่ไหมคะ ซึ่งจะแตกต่างกับที่อื่น อันนี้มีประโยชน์ถ้าเผื่อว่าเราจะรักษาวัฒนธรรมอันนี้ไว้ ถึงแม้ว่าความรู้สึกว่าในปัจจุบันเนี่ยมันจะน้อยไปกว่าเดิมแต่มันก็ยังมีมากกว่าที่อื่น ซึ่งอันนี้คิดว่าเป็นประโยชน์ถ้าเผื่อเรายังยึดถือวัฒนธรรมนี้ไว้เนี่ยนะก็จะทำให้การที่เราจะอยู่ร่วมกันเป็นในที่ทำงานอย่างใดหนึ่งนะก็จะมีความสงบสุขนะนี่ก็เป็น สิ่งที่จะเตือนน้องๆไว้นะคะว่าให้นึกถึงอันนี้ไว้ด้วย พระราชดำรัสของสมเด็จพระราชบิดากับ วัฒนธรรมของชาวศิริราชเราเองเป็นเอกลักษณ์ไง วัฒนธรรมอันนี้นะ ก็มีความคิดเห็นว่าเออ รู้สึกยินดีมากที่ มีโอกาสได้มาให้ข้อคิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็การจัดงานอันนี้ก็คิดว่ามีประโยชน์มาก คือจะได้พบกับอาจารย์ที่เคยสอนอาจารย์มาเองอ่ะซึ่ง คงมีเหลืออยู่น้อยมากแล้วนะคะที่ยังแข็งแรงอะไรงั้นอ่ะ อันนั้นก็จะดีใจจะได้ไปคารวะ แล้วก็ ก็อาจจะได้เจอเพื่อนๆฝูงๆที่ไม่เคยเจอกันมานานก็มาถ้าเข้ามาก็มาเจอกันในงานนี้ได้ทักทายอะไรกันบางคนอาจจะไม่เจอกันนานมากเลย นะก็คิดว่าเออการจัดงานอันนี้ก็ ดีมากอะค่ะ แล้วก็อยากเชิญชวนให้ว่าเออ ให้พยายามมากันนะในปีต่อๆไป ถ้ามาได้คือถึงแม้จะไม่ทุกครั้งแต่ว่า หลายๆรุ่นด้วยกันนี่มันก็จำนวนไม่ใช่น้อยนะคะ
ในวาระสำคัญ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี โรงเรียนแพทย์ศิริราชแห่งนี้ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของลูกหลานชาวศิริราช ขอเชิญชวน ศิษย์ศิริราชทุกท่าน ได้ตอบแทนพระคุณแผ่นดิน ศิริราช และสถาบันการแพทย์สยามบินทราธิราช การแพทย์แห่งแผ่นดิน
อดีตความหลังของเราเคยสำราญสร้างเศร้าร่วมกัน ในอดีตต่างเคยศึกษา สุขสมอุราตั้งความหวังมัน เฝ้าเพียรขยันทุกวันตราบจนสมหมายใจกันชีวิตพลันเริ่มต้นสมปอง เราเป็นสุขได้ดีเหมือนเช่นวันนี้ก็เพราะมีสถาบันคุ้มครอง ได้ทำมาหาเลี้ยงชีพไม่หม่นหมองอีกเพื่อนพ้องมีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พบเพื่อนเก่าพวกเราวันนี้ กระชับไมตรีทวีฝังมัน ห่างไกลอยู่หนใดกันต่างคนต่างรู้ใจกันใจยึดมั่น Siriraj สถาบันของเรา คืนสู่เหย้าพวกเราวันนี้ เกษมเปรมปรีไม่มีใดเท่า ปลุกคืนชีวิตบ้านเก่าอดีตความหลังของเราเคยสำราญสางเศร้าร่วมกัน
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระ Mahidol องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
ศิริราชสร้างสรรค์
Siriraj สร้างสรรค์ศิริราชสร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทั ย